เอานี่ลงมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเตรียมการก็ก็ จริง ปล่อยนะ จริง ติดเลย อย่าตกอย่าตกนะก็หมุนไปทุกเลย
เดี๋ยวเว้ย
หนึ่งสองสาม
ไม่ได้
หมุนเลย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  หมุนหมุนหมุน
ขึ้นบนนี่นี่มันทับที่เลยทับที่เลย
นี่คือเหมือนกันนะ ไป ไปไป ไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ผม
ตลกเลยตลกเลย
น้อง เอาความเคารพคุณครับจ้า
ไอ้ไอ้นี่อาจจะเป็นเข้าได้
ระวังมันลึก ขอขอเราต้องที่เขาไม่ให้ดูเพราะว่าตามคนมันดัดแปลงนี้
สามคนไหม
ตัดระวัง
สี่คนสี่คน
ก็หลบก็หลบแล้วหลบไปเลย ทีมผู้สื่อข่าว
ตรงตรงนี้ไม่มีสายไม้นี่เดี๋ยวแต่ตอนหลังเนี่ยช่วงนี้
ครับ เนี่ยช่วงนี้ที่ผมอยู่นี่
ตรงนี้ทั้งระวางเลย
ครับ
ตอนนี้บอกเห็นชัดช่วงนี้ดัดแปลงเต็มระวางเลยนะ เดี๋ยว จะหาเรือ
เดินนั่นนู้นด้วยเขาเขาผู้สื่อข่าวขึ้นมานะระวังร่องนี้นะเจอเลยครับเจอเลยฮะ ข้างในแล้วแล้วเป็นไม้ท่อน
ก็ตอนนี้เขาดัดแปลงเป็นเป็นระวางเก็บไม้ทั้งระวางเลยนะส่วนตรงโน้นไม่ได้ดัดแปลงนั่นเป็นโล่งๆส่วนนี้ก็ตัดตัดระวางออกทั้งหมด ขนใส่รถบรรทุกประมาณสี่คัน รถสิบล้อประมาณสี่คันมาใส่กันเนี้ย นะครับ แต่ของแปะอะไรพวกนี้มันอาจจะ หนีไปที่อื่นบ้างนะ นะครับตรงนี้เนี่ย ลักษณะของเรือเนี่ย ลักษณะของเรือตรงนี้เนี่ยมันเหมือนลักษณะของเรือประมงของเขมร นะครับไม่ใช่เรือประมงไทย แล้วก็ดูแล้วไม่มี เอกสารจดทะเบียนเรือไทย นะครับลักษณะเป็นเรือเขมรเข้ามาเข้ามาที่แถวแถวจันทบุรี นะครับจันทบุรี แล้วติดตามมาที่สายแจ้งมาเรือลำนี้ออกมา ไปไปไปเจอแถวแถวบริเวณ เจ้าหน้าที่เนี่ย เราจะต้องเฝ้าสังเกตการให้เรือพวกนี้ออกออกมาจาก ออกมาจากฝั่งก่อน เพื่อกันปัญหาอิทธิพล
เดี๋ยวจะสัมภาษณ์บนเรือหรือจากข้างล่าง
เย็นๆ
ตรงไหนดี ต้องปากเป็นหลายๆที่ ระวังตกนะระวังตก พยุงหมดเลยครับ
ไอ้นี่ไอ้นี่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้นะก็อย่างเงี้ย อย่างนี้นะครับ เรือลำนี้เนี่ยเราก็ติดตามเฝ้าติดการมานานนะแต่ว่าแต่ว่า แต่ว่าเราเรา เคยเคยเคยติดตามกันมารอบหนึ่งแล้วนะแต่ว่าถ้าหากนำเรือของสปอร์ตออกเนี่ย เขาจะเห็นทันทีเลยถ้าเราเอาเรือออกจากที่นี่ที่ปากน้ำเนี่ยก็จะมีกันรู้แล้วว่าเราออกเรือ ของเนี่ยก็จะไม่อยู่ อันนี้เนี่ยเราก็ใช้วิธีติดตามออกมาแล้วก็ให้เขาเรือออกมาเลย ออกมาจากต้นทาง เรือออกมาแล้วเราแล้วเราเราไปดักที่เกาะจิกนะฮะดักที่ไปเจอกันเนี่ยไปเจอกันบริเวณเกาะจิก เกาะจิกนอกนะครับ มันมันห่างประมาณสามกิโลแล้วก็ไปทางเกาะช้างประมาณสักเก้ากิโล นะครับออกมาทางออกมาทางทางแม่น้ำเวฬุ จัด ส่วนเรื่องไม้เนี่ยไม้เนี่ยมันจะเป็นไม้ไทยหรือไม้ต่างประเทศเนี่ย มันมันก็มันก็ไม่สามารถจะได้นะครับเรื่องไม้ไม่ไม่ทราบแต่แต่ว่าเป็นไม้ที่ขนจากประเทศไทย ถ้าขนจากประเทศไทยเนี่ยมันก็จะเป็นเป็นความผิด ในในในการครอบครองไม้ นะครับครอบครองไม้แต่ไม่ได้รับอนุญาตจากไทยไว้ครอบครองนะครับก็จะเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้ นะครับตรงนี้เนี่ยเพิ่งจะมีเพิ่งจะมี คำสั่งของนายกรัฐมนตรีออกมาใหม่นะครับเป็นความเห็นของ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน ว่า ไม้พวกนี้ ให้จัดการ เก็บรักษาไว้ห้ามจำหน่าย นะครับไม้นี่ห้ามจำหน่ายอันที่สองก็คือ ให้ ส่งไปเก็บรักษาที่กรมป่าไม้ การจัดการเรื่องไม้เนี่ยก็ให้จัดการในวิถีทางที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศมากที่สุด นะครับอาจจะเป็นวิธีการส่งไปให้ประเทศจีนเลยก็ได้นะแต่ว่าส่งไปแบบให้เขาไปซ่อมพระราชวังบางส่วนนะไม่ได้ส่งหมดเลย ถ้าเขาต้องการขนาด นะครับส่งไปให้คนไทยคือไม่เหมือนลักษณะ คำสั่งนายกรัฐมนตรีในฐานะผอ.กรมน
แสดงว่าตอนนี้ณณขณะนี้ล่าสุดที่เราเก็บไว้
ไม่มีการจำหน่ายคือ
แล้วก็คือจะต้อง
คือไม้พะยูงเนี่ยไม่มีการจำหน่ายมาตั้งแต่มติครม.เที่ยวก่อนโน่นนานแล้วครับการจำหน่ายแล้วเราก็ส่งดำเนินคดีทุกราย